สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง Sj IT ออนไลน์ วันนี้ครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับไป ลงโปรแกรมสำหรับการติดตั้ง Driver Printer นะครับ ของเจ้าเครื่องถ่ายเอกสาร Fuji นะครับของ Fuji ห้าสามสามสองศูนย์ นะครับ ในการติดตั้ง Driver ให้รู้จักกับ Windows 11 นะครับ เราก็เข้าไปที่ตัว Google นะครับ เพื่อที่จะไป หา Driver ตัวนี้นะครับ โดยพิมพ์คำว่า Fuji นะครับทุกคน X ห้าสามสองศูนย์ Driver นะครับ <coughs> นะครับ มันก็จะขึ้นมานะเป็น ห้าสามสามห้า นะ ห้าสามสองห้า นะครับ ก็เข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะขึ้นว่าเป็นดาวน์โหลดนะครับ ก็ตัว Support นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ โอเค เข้ามาแล้วนะทุกคน มันก็จะเขียนคำว่า ตัวนี้นะครับทุกคน มันจะเขียนคำว่า WorkCentre ห้าสามสองห้า ห้าสามสามศูนย์ ห้าสามสามห้า ก็คือตัวรุ่นนี้นะครับ ใช้ Driver ตัวเดียวกันนะครับ ไม่ว่าเครื่องคุณจะเป็น ห้าสามสองห้า หรือว่าเครื่องของคุณจะเป็น ห้าสามสามศูนย์ หรือว่าเครื่องของคุณจะเขียนคำว่า ห้าสามสามห้า นะครับ ก็คือใช้ Driver ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็ เลือกตรงนี้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ตรงช่องแรกนะครับ ถ้าเครื่องของเราเป็น Windows เจ็ด Windows แปด ก็เลือกตามนี้นะครับ สำหรับเครื่องนี้ก็เป็น Windows 11 นะครับทุกคน ก็เลือกตรง Windows 11 ที่เหลือก็ตามนี้เลยนะครับ เป็น อ่า English นะครับ วิธีที่เราจะลง Driver นะครับ จะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือลงตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับทุกคน ก็ดาวน์โหลดไว้เลยนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ มันจะทำถามเราว่าเราต้องการดาวน์โหลดใช่ไหม ก็กดดาวน์โหลดเลยครับ ก็วิ่งตึ้งตึ้งลงมาตรงนี้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนนะครับ เราจะใช้เหมือนกับว่าเป็นตัว เอ ไอ นะครับ ในการที่จะให้มันติดตั้ง Driver ให้นะครับ ตัว Smart ตัวนี้นะครับ กดดาวน์โหลดครับ ติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับ ถึงจะกดดาวน์โหลดได้นะครับ กดดาวน์โหลดครับ การลงนะครับ ให้เราลงตัว Smart ก่อนนะครับทุกคน ก็ไปตัวที่เราติดตั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟล์ zip นะครับ เราต้องคลาย zip ก่อนนะครับ ตัวนี้เราจะลงตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือตัว Smart นะครับ ก็เลือกเข้าไปนะครับ เข้าไปที่โฟลเดอร์กล่องของเรานะครับ คลิกขวา ผ่านการติดตั้งเป็น Run Admin นะครับ คลิกขวาเมาส์นะของเรานะครับ และเลือกเป็น Admin นะครับ เพื่อให้ไฟล์มีสมบูรณ์ ถ้ามันขึ้นมาในลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ไปที่ More Info แล้วเลือกคำว่า Run Anywhere นะครับ และกดคำว่า Yes นะครับ ตอนนี้ก็พับลงไปได้เลยนะครับ เครื่องมันจะทำการเชื่อมต่อแล้วก็ Connect แล้วก็ Detect เครื่องให้กับเรานะครับ ก่อนอื่นเราต้องใช้สายแลนนะครับ ทุกคนต่อเข้ากับเราเตอร์ของเรา แล้วก็ต่อเข้าไปยัง ตัว เครื่องของเจ้าฟูจินะครับ ต้องให้แน่ใจว่ามีไฟกระพริบติ๊ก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 นะครับ ตรงเครื่อง อ่าเครื่องถ่ายเอกสารของเราหรือเครื่องปริ้นของเรานะครับ มันจะมีช่องเสียบที่เป็นช่องเสียบเป็นสายแลนนะครับ ต้องมีไฟกระพริบวิ่งเต๊ดๆตรงนี้นะครับ เรามาถึงตรงนี้มันจะทำการติดตั้งก็กดคำว่า agree ตรงนี้นะครับ เครื่องจะทำการ detect นะครับ แล้วก็เตรียม standby ให้กับเราโดยอัตโนมัตินะครับ เป็น auto ซึ่งตรงนี้นะครับมัน จะต้องทำผ่านการเชื่อมต่อผ่านสายแลนนะครับ ในการติดตั้งให้กับเรานะครับ จากนั้นก็กดคำว่า Quick นะครับ คือติดตั้งอย่างรวดเร็วตรงนี้นะครับทุกคน และเครื่องก็หน้าตามันอาจจะไม่ตรงกับเครื่องของเรานะครับ ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ มันจะขึ้นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง prepare for install ก็คือหมายความว่ากำลังเตรียมพร้อมสำหรับการติดตั้ง ตัวนี้ก็เตรียมพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังดำเนินการทำการติดตั้ง install printer driver นะครับ และก็กำลัง create นะครับ รายการที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้ก็คือกำลังทำการสร้าง ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นมันก็บอกว่าติ๊กสำเร็จเรียบร้อยสำเร็จเรียบร้อยนะครับ install another ไหมเราต้องการติดตั้งตัวอื่นอีกไหมนะครับ ก็ กดคำว่า done ทีนี้เราจะไปที่ control panel ของเรานะครับ ไปเช็คดูว่าการติดตั้งของ printer ของเรามาหรือยังนะครับ ก็ เข้าไปเลยนะครับที่ control panel ก็ไปดูตรงคำว่า hardware and อ่า อ่า hardware and sound กดตรงนี้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเลือกคำว่า device and printer ตัวบนสุดนะครับ device and printer กดหนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นนะครับ เนื่องจากว่า Windows สิบเอ็ด มันจะขึ้นมาในลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วน Windows เจ็ด Windows แปด มันก็จะโชว์รูปภาพเลย ตัวนี้ถ้าเป็น Windows สิบเอ็ด จะขึ้นมาแบบนี้ เราก็เลือกคำว่า Printer and Scan นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงลูกศรตรงนี้นะครับหนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้นมาแล้วครับ ตัวนี้ก็จะมีเครื่องที่เป็นการติดตั้งเชื่อมต่อ สอง เครื่องด้วยกันก็คือตัว Epson แอล สามสองห้าศูนย์ นะครับ Series และอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาเนื่องจากเราติดตั้งไดรเวอร์ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ WorkCenter ตัว Fuji ห้าสามสามห้า นะครับ พี ซี แอล ห้าหก กดเข้าไปเลยนะครับ อาจจะเป็น ห้าสามสองห้า ก็แล้วแต่มันจะขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับทุกคน มันจะมีอยู่ สาม ส่วนที่เราจะต้องเข้าไปตั้งค่านะครับ ตัว Print Test ตัว Print Property ตัว Printing Preference นะครับ เข้าไปตรงนี้ครับทุกคน กดเข้าไปตรงลูกศรนะครับ กดให้ถูกนะครับ ถ้าไม่กดไม่ถูกมันจะไม่ขึ้น เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาลักษณะอย่างนี้ การตั้งค่าครั้งแรกของเครื่องนะครับ มันจะมองเป็น letter นะครับ กระดาษก็คือกระดาษจะไม่ตรง พอกระดาษไม่ตรงไซส์มันจะปริ้นไม่ออกนะครับทุกคน เนื่องจากว่ากระดาษไม่ตรงไซส์มันจะปริ้นไม่ออกนะครับ ให้เราคลิกตรงลูกศรนี้แหละครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับเป็น เอ สี่ นะครับ เห็นไหมครับ หลังจากนั้นก็ลองดูว่าเรามีตัวไหนบ้างนะครับ ตัวถาดกระดาษนะครับ ก็คือตัวสอดกระดาษนะครับ อาจจะบอกว่าเป็น bypass แล้วก็ เอ สี่ ก็ได้นะครับ แต่เราเน้นที่เป็น เอ สี่ เป็นตัวแรกนะครับ ก็เลือกตามตัวนี้ ที่เหลือเราก็ค่อยมาเลือกเอานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ การตั้งค่าครั้งแรกของเขาจะปริ้นออกมาเป็นหน้าหลังนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะปริ้นออกเป็นหน้าหลังได้เลย โดยการมาตั้งค่าตรงนี้แหละนะครับ ส่วนใครที่ปริ้นหน้าเดียวนะครับ อย่างมีอยู่ ห้าสิบ แผ่น ห้าสิบ หน้า เราต้องการให้ปริ้นเป็นหน้าหลังก็จะเหลืออยู่ ยี่สิบห้า แผ่น แต่ถ้าเป็นหน้าเดียวนะครับ ก็จะเป็น ห้าสิบ แผ่น ก็มาตั้ง ตัวนี้เป็นหน้ากระดาษเดียวนะครับ High Speed ตัวนี้ถูกต้องแล้วนะครับ เราก็กด Apply ไปนะครับ ตรงนี้ มาตรงตัว Advanced ตรงมุมด้านบนนะครับ สังเกตตรงตรงนี้นะครับ ทุกคนมันจะบอกว่าแถวที่ Offset Job ไอ ดี ตรงนี้นะครับ หมายความว่ามันจะปริ้นทุกครั้งแผ่นกระดาษหน้าสุดท้ายนะครับ มันจะปริ้นตัว ไอ ดี Banner อาจจะเป็นโลโก้บริษัทของเราหรือว่าห้างร้านของเรานะครับ โดยปกติเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ หากเราเอามาใช้งานส่วนตัวหรือว่าเปิดร้านนะครับ ไม่ใช่บริษัทนะครับ เราก็เข้ามาติ๊กตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะปิดมันไม่ให้มันปริ้นตัว banner ออกมานะครับ นั่นก็คือโลโก้ตัวแผ่นสุดท้ายนะครับ ติ๊กลงลูกศรนี้แล้วก็ปิดคำว่า disable นะครับ เมื่อก่อนมันเป็น enable ก็คือปริ้นออกมา แล้วกด apply หนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นก็ที่เหลือก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้คือเราต้องการที่จะปริ้นก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับ ใครต้องการปริ้นแบบสี่หน้าต่อแผ่นนะครับ ก็มาเลือกตรงนี้ได้เลย แปดหน้าต่อแผ่นยังได้นะครับ ก็ทำเหมือนกับมันจัดให้เลยนะครับ โดยที่ใช้งานง่ายมากมากเลยนะครับ เป็น สองแผ่นต่อหนึ่งหน้านะครับ เหมือนกับในโปรแกรมของ PowerPoint เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็มันจัดให้โดยเครื่องปริ้นตัวนี้ครับ ก็สุดยอดเลยนะครับ มันสามารถที่จะทำให้เราได้ ทีนี้นะครับเราก็ ปิดไปเลยนะครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาลองดูตัว Print Property ว่ามีอะไร บ้างนะครับ ก็เข้าไปดูนะครับ ตัว Print Property มันก็จะขึ้นตามนี้เลยนะครับ เป็นรุ่น Global เป็น Driver พี ซี แอล หก นะครับ เอ ห้า เอ สาม เนื่องจากว่าตอนนี้ของเครื่องแอดมินก็ใส่กระดาษเข้าไปนะครับ ก็จะมีพวกนี้มันก็จะเห็นโชว์ในนี้เลยครับ เอ สี่ เอ สาม เอ ห้า นะครับ เป็น Foreign ก็คือตัวเมื่อกี้นี้ครับ ก็ แบบเดียวกันเข้าที่นี่ก็ได้นะครับ ทีนี้ตัว Print Test นะครับ มันก็จะทำการ print ออกไปนะครับว่าเครื่องของเราโอเคไหมนะครับ ก็ทำการ print test ออกไปเลยนะครับ อ่าเราก็จะได้ยินถ้ามันเชื่อมต่อนะครับ เราจะได้ยินเสียงเครื่อง print ของเรานะครับ ก็ทำงานพร้อมที่จะปริ้นตึกตักตึกตักออกมานะครับ ก็หมายความว่าเครื่องก็จะปริ้น ซึ่งนั่นหมายความว่าเราต้องเชื่อมต่อสายแลน เรียบร้อยครับ ตีดออกมาแล้วครับ ก็บอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ปริ้นออกมา อันนี้หมายความว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในกรณีนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ครับ แต่ในกรณีที่บางคนนะครับ ปริ้นยังไงก็ยังไม่ออก นั่นหมายความว่าอาจจะยังไม่ตรงรุ่นของมันนะครับ เนื่องจากว่า driver อาจจะยังไม่ตรงนะครับ ก็เข้ามาที่เดิมนะครับ กดหนึ่งครั้งครับ กดมา แล้วไปที่พอร์ตนะครับทุกคน ตรงพอร์ตตรงนี้ ไปที่ Advanced นะครับ ไปที่ Advanced นะครับ แต่เนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นรุ่น Global แล้วก็ พี ซี แอล ซึ่งตรงรุ่นแล้วนะครับ แต่ทีนี้สมมติว่ามันไม่ตรงนะครับ ตัวที่เราดาวน์โหลดมา อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่เรายังไม่ได้แตกไฟล์ก็จะให้ทุกคนดูนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับทุกคน ตัวนี้เราต้องทำการแตกไฟล์ออกมาก่อนนะครับ โดยการเอามาวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ที่ก็พิมพ์คำว่า driver นะครับ driver ห้าสามสองห้า เผื่อของบางคนเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ extract to นะครับ แตกไฟล์ออกมา มันจะถามว่าเราไปแตกไว้ที่ไหน ที่เราตั้งชื่อไว้เมื่อกี้นี้เห็นนะครับ ที่หน้า desktop ก็คือ driver ห้าสามสองห้า เพื่อที่เราจะหาไฟล์ของเราเจอ ไม่งั้นมันจะแตกออกมาเต็มเลยนะครับ ก็กดออกมาแค่นี้เรียบร้อยครับ ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วครับ เรียบร้อยมันแตกไฟล์ออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ให้เรากลับไปที่คำว่า new driver กดตรงนี้นะครับ และกดคำว่า next นะครับ และหาคำว่า hard disk ของเรานะครับ ก็ ไปตรงที่ฟูจิตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ Hard Disk ของเรา อ่าเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นตัวนี้แล้วก็ Hard Disk ขึ้นมาเลยนะครับ มันจะถามว่าเราจะไปเอามาจากไหน ก็ browse ขึ้นมาก็แน่นอนครับเราแตกไฟล์ไว้ที่ ชื่อนี้ครับ ห้าสามสองห้า ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป มันจะเจอตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลือก Open นะครับ แล้วก็ตอบโอเค ในกรณีนี้นะครับ ทุกคนสำหรับใครที่ ตัว driver แรกไม่ผ่านนะครับ ให้เรามาทำแบบนี้ แล้วก็กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปตั้งค่าเหมือนแบบแรกนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ ทุกคน อันนี้เนื่องจากว่าตัวนี้ก็โอเคแล้วนะครับ driver ตรงกันก็ไม่มีน่ามีปัญหานะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้งได้ในลักษณะตัวนี้นะครับทุกคน สำหรับใครที่มีปัญหาหรือว่าอยากจะให้แอดมิน ไปติดตั้งให้นะครับ ก็ทักแชทมาที่ ไอ ดี ไลน์ สำหรับใครบางคนที่อาจจะไม่ค่อยมีความรู้ทางด้าน ไอ ที หรือว่ากลัวติดตั้งไม่เป็นนะครับ ก็ทักแชทมาที่ ไอ ดี ไลน์ ได้นะครับ หากทีมงานว่างนะครับ ก็จะสามารถ ให้ทีมงานไปติดตั้งให้นะครับ ก็จะมีค่าสนับสนุนนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นการค่าติดตั้งโปรแกรมผ่านรีโมทออนไลน์นะครับ ใครที่ติดปัญหาทำไม่ได้นะครับ ก็ทักแชทมาที่ ไอ ดี ไลน์ และเราจะมีทีมงานหรือว่าตัวผมเองนะครับ ตัวแอดมินว่างก็จะทำการติดตั้งผ่านตัว TeamViewer นะครับ รีโมทออนไลน์ไปติดตั้งให้นะครับ ก็มีค่าสนับสนุนเล็กน้อย แต่สำหรับใครที่ทำเองได้ก็ตามคลิปได้เลยนะครับ ก็ไม่ยากครับทุกคน ก็ ตัวนี้ก็เป็น Windows 11 สามารถที่จะ ทำงานได้อย่างแน่นอนครับปริ้นออกมาได้อย่างแน่นอนครับ ก็ตรงรุ่นนะครับสำหรับตัวนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามที่ช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับกับ SJIT ออนไลน์ กับการลง Driver Printer Center ห้าสามสามห้า พี ซี แอล Printing Preference สวัสดีครับ